อีกแล้วครับโปรเอ็มเอาอีกแล้วครับตัวที่หกแล้วครับวันนี้ ไม่ไปไหนครับอยู่ที่ลงเรือเนี่ยครับหกตัวเจ็ดตัวแล้วครับผม ไม่ไม่ต้องไปไหนครับหืมแล้วมันได้คนเดียวเลยครับหกตัว กูได้ตัวเดียวไอ้เหี้ย
ตัวเล็กอ่ะ
สูบโทน ขึ้นจุ๊บมันดึงกิด งัดเอาขึ้นมา
ตัวเล็ก
เออเล็กก็เอา ก็ไม่เล็กกับไซส์สวยอยู่
เอาอ่ะ
เอาขึ้นมา อือหือไม่เล็กนะครับโอเคไซส์สวยแต่ก็เล็กกว่าวันนี้เราได้ กล่องเหยื่อลงแล้วเปิดดูปลาเนี่ย ตอนนี้เวลาแปดโมงกว่านะครับ
โอ้โหสบายกู
ไม่ได้ไปไหนครับ อยู่แค่ที่ลงเรือเนี่ยครับ อยู่แค่ที่ลงเรือครับดู
บันเทิงเริงรม
ดูปลาเหี้ย
ดูไซส์ไหม
ใส่โหนกทั้งนั้นครับโหนกหลังโหนก
ใจนะ นี่
เนี่ยโอ้โห อ๋อพอแล้วตกปลาหน่อยเฮีย น้ำกูเหม็นปลาหมดละ
กินได้ไหมเนี่ย
กระติกพี่พลครับยืมมาไม่ได้ยืมครับเอามาแล้วไม่ได้คืน